อัศวินอัคคีและการ์ดที่เกี่ยวข้องมีทั้งตัวซาลามันดราแล้วก็มีตัวที่เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับก็จะเอาการ์ดอัศวินอัคคีแล้วก็การ์ดต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำบทบาทอัศวินอัคคีที่ปรากฏในอนิเมะไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นบ้างว่าเฮ้ยอัศวินอัคคีมันก็มีการ์ดแยกออกมาแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่มันแตกต่างออกไปซึ่งในอนิเมะเนี่ยบอกได้เลยว่ายังไม่เพียงพอนะครับแต่การ์ดทางการเนี่ยมันก็มีการ์ดหลายใบที่เป็นตัวต่อยอดของอัศวินอัคคีมาให้เราได้ใช้งานนะครับก็น่าจะถูกใจสำหรับใครที่แบบว่าชอบพวกมอนสเตอร์เผ่านักรบแล้วก็ชอบพวกมอนสเตอร์ที่เป็นธาตุไฟอะไรแบบนี้นะครับซึ่งการ์ดที่ผมคัดมาวันนี้นะครับก็มีประมาณสัก สิบหกสิบเจ็ด ใบนะจะพยายามเอาการ์ดที่เกี่ยวข้องกับอัศวินอัคคีมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังเนาะโดยที่ว่าการ์ดบางใบก็จะมีการพูดถึงอัศวินอัคคีไปเลยบวกกับการ์ดบางใบที่ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องขนาดนั้นแต่ดูตามเรื่องตามราวแล้วมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะมีแถมๆพูดคุยกันในคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยครับผมว่าการ์ดอัศวินอัคคีทั้งหลายเนี่ยจากที่โจโนจิเคยใช้ให้เราเห็นในอนิเมะแค่ไม่กี่ใบแล้วการ์ดที่มันมีเป็นสิบใบในคลิปนี้ที่เกี่ยวข้องกับอัศวินอัคคีจะมีอะไรบ้างนะครับเราก็มาเริ่มที่ตัวของอัศวินอัคคีกันเลยนะครับอัศวินอัคคีภาพนี้ไม่แน่ใจว่าใครดูแต่อนิเมะมาอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยภาพเท่าไหร่นะครับกับการที่ว่ามันเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นนะครับจากที่โจโนจิใช้เนี่ยใช้ว่าเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเนาะเป็นการ์ดเหลืองเลยนะแต่ว่าความเป็นจริงผมก็พูดไว้ในคลิปของบทบาทอัศวินอัคคีแล้วแหละว่ามันเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นนะครับถ้าเอาตามจริงเนาะมันเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับธาตุไฟเผ่านักรบเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้เนี่ยเกิดจากการรวมร่างของผู้ควบคุมเปลวไฟกับนักดาบในตำนานมาสกิครับผมไหนๆก็พูดถึงวัตถุดิบแล้วเนี่ยก็ให้ดูนะครับผมการนักดาบในตำนานมาสกิตัวนี้ก็เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับโดยเท็กซ์การ์ดของมันก็เขียนง่ายๆครับว่าเป็นนักดาบในตำนานนะแล้วก็มีความสามารถในการที่จะต่อสู้ด้วยดาบของเขาเป็นอย่างดีแล้วก็สังหารศัตรูมาเป็นร้อยคนแล้วครับอ่ะก็จะประมาณนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุไฟเผ่าจอมเวทเลเวลสามพลังโจมตีเก้าร้อยป้องกัน หนึ่งพัน นะครับเท็กซ์การ์ดของมันก็จะเขียนความสามารถในการใช้เปลวไฟนั่นแหละครับว่าสามารถสร้างทะเลเพลิงขึ้นมาได้หรือสามารถสร้างกำแพงไฟมาเพื่อใช้ในการต่อสู้แล้วก็เผาผลาญศัตรูให้มอดไหม้เป็นจุนครับก็สองตัวนี้เนาะตัวหนึ่งเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบตัวหนึ่งเป็นมอนสเตอร์ใช้พลังไฟอะไรแบบนี้รวมร่างเป็นอัศวินอัคคีก็คงจะไม่แปลกอะไรนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดที่เริ่มมีการต่อยอดจากตัวอัศวินอัคคีไปนะว่าจะมีการ์ดอะไรบ้างครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามารู้จักการ์ดใบนี้ซึ่งเป็นการ์ดที่มีชื่อว่าอัศวินอัคคีประจันบานครับอัศวินอัคคีประจันบานเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพั พันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ คือด้วยความที่ว่าไออัศวินอัคคีตัวตั้งต้นมันเป็นเลเวลห้าเนาะต่อให้ในอนิเมะนับว่าเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเงี้ยด้วยความเลเวลห้าของมันต้องใช้เครื่องสังเวยหนึ่งตัวก็อาจจะไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าโจโนจิใช้การ์ดอัศวินอัคคีประจันบานตัวนี้ในการต่อสู้ก็ดูแล้วจะดีหน่อยนึงนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างอัญเชิญง่ายด้วยการเป็นมอนสเตอร์เลเวลสี่ไปแล้วนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะเมื่อมันถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษมาปุ๊บเราสามารถเอาการ์ดเวทมนต์ที่มีการเอ่ยถึงอัศวินอัคคีจากใน deck ของเราแล้วก็เพิ่มขึ้นมาบนมือแล้วทีนี้นะครับถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสู่สุสานปุ๊บเราสามารถส่งอัศวินอัคคีหนึ่งตัวหรือเป็นมอนสเตอร์ที่มี text card เขียนถึงอัศวินอัคคีก็ได้นะครับส่งจากใน deck หรือส่งจาก Extra Deck นั่นแหละลงไปสู่สุสานแล้วทีนี้เงื่อนไขที่จะส่งการ์ดที่มี text card เขียนถึงอัศวินอัคคีลงสู่สุสานไปต้องไม่นับตัวอัศวินอัคคีประจันบานตัวนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจัด deck แนวๆเนี้ยเราก็สามารถที่จะใส่อัศวินอัคคีเข้าไปใน Extra Deck ได้เพื่อที่จะส่งลงไปสู่สุสานแล้วก็เตรียมตัวใช้เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นที่จะอยู่ในซีรีส์ของพวกอัศวินอัคคีนะครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาที่จะพูดถึงนะครับผมอัศวินเพลิงฟ้าครับอัศวินเพลิงฟ้าเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็เป็นอัศวินอัคคีอีกแบบหนึ่งที่ก็มีเวอร์ชั่นของเปลวเพลิงที่เป็นสีฟ้านะครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือ turn ละครั้งในช่วง Battle Phase ของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบตัวอื่นที่อยู่บน field ของเราหนึ่งตัวนะแล้วทีนี้พลังโจมตีของอัศวินเพลิงฟ้าจะลดลง หกร้อย point แล้วมอนสเตอร์เผ่านักรบตัวที่เราเลือกพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น หกร้อย ครับและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายจากบน field ลงสู่สุสานไปเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานรีมูฟออกจากเกมไปได้และทีนี้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุไฟหนึ่งตัวจากสุสานของเราอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับก็ต่อยอดจากไอตัวอัศวินอัคคีประจันบานเมื่อกี้นะว่ามันส่งมอนสเตอร์ที่แบบเป็นอัศวินธาตุไฟอย่างนี้ลงสู่สุสานไปปุ๊บเราก็เตรียมการแล้วว่าเฮ้ยถ้าอัศวินเพลิงฟ้าถูกทำลายไปปุ๊บก็สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นจากสุสานลงมาได้อะไรแบบนี้นะครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผมอัศวินอัคคีเวอร์ชันลิงนะครับคืออัศวินอัคคีดุดันตัวนี้นี่เองครับอัศวินอัคคีดุดันเป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุไฟเผ่านักรบพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย นะครับอ่าซึ่งก็เป็นอัศวินอัคคีที่พลัง down ลงมาซะอย่างนั้นเลยนะปกติไอ้สามตัวที่เล่ามาเมื่อกี้ หนึ่งพันแปดร้อย กันหมดเลยเนาะไอ้ตัวนี้ก็น่าจะ หนึ่งพันแปดร้อย ซะด้วยแต่พลังโจมตีของมันที่ลดลงไปก็ต้องมีเอฟเฟกต์มาชดเชยเป็นแน่แท้นะครับโดยการอัญเชิญของมอนสเตอร์ตัวนี้นะใช้มอนสเตอร์ที่ชื่อต่างกันสองตัวทำการอัญเชิญลิงก์ลงมาได้เลยครับเอฟเฟกต์ของมันมีสองอย่างด้วยกันนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับก็คือพลังโจมตีของมอนสเตอร์เผ่านักรบบน field ของเราจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย point นะครับเอฟเฟกต์นี้ไม่ได้เขียนว่ายกเว้นตัวมันเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยอัตโนมัติแล้วพลังโจมตีของมันก็จะกลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองครับเออก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นข้อสังเกตอยู่แล้วว่าพวกตัวที่ผ่านมาเงี้ยพลังโจมตีมัน หนึ่งพันแปดร้อย กันหมดเลยไอตัวนี้จะ หนึ่งพันสามร้อย เดี่ยวๆอะไรเงี้ยก็น่าจะน่ารักไปนิดนึงนะครับเขาก็เลยมีเอฟเฟกต์สำรองให้ว่าสุดท้ายแล้วพลังโจมตีมันก็จะมาลงเอยที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าเกิดว่าสามารถใช้เอฟเฟกต์ที่หนึ่งนี้ได้เนาะส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง นั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมานะถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายด้วยการต่อสู้หรือถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบหนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเราโดยจะต้องไม่ใช่ตัวมอนสเตอร์ลิงก์ด้วยนะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษแล้วก็มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยเอฟเฟกต์นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าออกจาก field เมื่อไหร่ปุ๊บต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับประมาณนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่เป็นตัวอัศวินอัคคีนะครับคราวนี้เราจะมาต่อยอดกันเป็นมอนสเตอร์แบบว่าฟิวชั่นแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามีเอฟเฟกต์เชื่อมโยงถึงอัศวินอัคคีกันบ้างเนาะก่อนอื่นนะครับมาเริ่มที่มอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนี้เลยครับน่าจะคุ้นเคยกันเนาะอัศวินเพลิงทมิฬ Black Flare Knight ครับผมอัศวินเพลิงทมิฬ Black Flare Knight เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน แปดร้อย โดยที่ว่าการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้อัศวินอัคคีทำการฟิวชั่นกับ Black Magician ครับโดยที่ว่ามอนสเตอร์ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันทำการ battle ใดๆแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้ความเสียหายที่ได้รับนั้นจะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยและถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ลงสุสานไปเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ชื่อว่าอัศวินมายามิราจไนท์จากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น combo ที่เราก็ได้เห็นกันในอนิเมะมาแล้วเนาะและคราวนี้ก็พูดถึงตัวอัศวินมายามิราจไนท์ตัวนี้นะครับอัศวินมายามิราจไนท์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพัน นะครับซึ่งเอฟเฟกต์ไม่ได้เชื่อมโยงถึงอัศวินอัคคีโดยตรงแต่มันต่อยอดมาจาก Black Flare Knight ที่เกิดจากการฟิวชั่นของอัศวินอัคคีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสเล่ากันในคลิปนี้เลยโดยที่ว่าการ์ดใบนี้จะถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้โดยเอฟเฟกต์ของอัศวินเพลิงทมิฬ Black Flare Knight เท่านั้นและการ์ดใบนี้ที่ทำการ battle กับอีกฝ่ายหนึ่งในช่วง damage step นั้นปุ๊บเราสามารถเอาพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวที่เราสู้ด้วยเนี่ยมาเพิ่มพลังโจมตีบวกให้กับการ์ดใบนี้ได้เลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอการต่อสู้จบลงแล้วใน end phase ของ turn นั้นการ์ดใบนี้ก็จะถูก remove ออกจากเกมไปครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ต่อยอดมาจากตัว Black Flare Knight แล้วก็เอามาใช้จัดการกับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ค่อนข้างชัวร์เนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์พลิกแพลงอะไรเพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันเรียบง่ายมากเลยคือเอาพลังโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งมาบวกให้กับเราเนาะแล้วก็ความเสียหายที่อีกฝ่ายหนึ่งได้รับก็เป็นส่วนต่างจากตัว Mirage Knight นี่แหละเป็นพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ก็มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งไปได้เลยนะครับและตัวอัศวินมายา Mirage Knight นะครับมีเวอร์ชั่นแยกของมันออกมาเป็นตัวธาตุไฟซะด้วยครับซึ่งก็คือมอนสเตอร์ตัวนี้นักดาบมายาครับผมนักดาบมายาเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่านักรบเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพัน ซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้ามีมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุไฟที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดไปเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากในสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยนะครับโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็ไปสำแดงตอนที่ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งอีกแล้วครับนั่นก็คือในช่วง damage step ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถที่จะทำลายมอนสเตอร์ทั้งสองตัวที่ต่อสู้กันได้เลยนะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้ถ้ามันไปต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีสูงก็ อาจจะคุ้มค่าอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่ได้บอกว่าจะไม่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็อาจจะต้องรับความเสียหายกันนิดนึงเพื่อทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งไปและถ้าเกิดว่านักดาบมายาตัวนี้ถูกทำลายลงสุสานไปจากการ battle หรือจากเอฟเฟกต์ของการ์ดปุ๊บนะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่มีเลเวลเจ็ดหรือต่ำกว่าและต้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์เขียนกำกับถึงตัวอัศวินอัคคีด้วยนะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นหนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ซึ่งการอัญเชิญแบบพิเศษนี้ให้เราอัญเชิญจาก Extra Deck หรือจาก Deck ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวอัศวินอัคคีที่เป็นตัวฟิวชั่นก็ยังสามารถอัญเชิญได้อยู่เช่นเคยนะหมดไปเนาะสำหรับตัวที่เป็นแบบฟิวชั่นแล้วก็ตัวที่ต่อยอดจากฟิวชั่นอะไรแบบนี้ครับผมคราวนี้จะพูดถึงมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับคือมอนสเตอร์ที่เป็นแนวซาลามันดรานะมอนสเตอร์ตัวนี้จะมีชื่อว่าซาลามันดรามังกรเพลิงกระพือครับซึ่งอันเนี้ยเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่ามังกรเลเวลสองพลังโจมตีเจ็ดร้อยป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย นะครับดั้งเดิมแล้วถ้าดูจาก artwork มันมันมีลักษณะเป็นเหมือนกับมังกรเพลิงตัวยาวๆใช่ไหมผมขอพูดถึงการ์ดเวทมนต์ใบหนึ่งครับผมการ์ดใบนี้คือดาบเปลวเพลิงซาลามันดรานะครับก็ง่ายๆนะเป็นการ์ดที่เอาไปเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ธาตุไฟเจ็ดร้อยนะครับแต่ทีนี้นะไอตัวซาลามันดราที่อยู่ในการ์ดเวทมนต์ใบนี้มันก็ดูแล้วจะเป็นไอมังกรเพลิงตัวนี้แหละครับโดยเอฟเฟกต์ของซาลามันดรามังกรเพลิงกระพือตัวนี้นะถ้ามันถูกเอาไปใช้เป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่ชื่อว่าอัศวินอัคคีหรือตัวมอนสเตอร์ที่มี text card พูดถึงอัศวินอัคคีนะครับพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ถูกการ์ดใบนี้สวมใส่ก็จะเพิ่มขึ้นเจ็ดร้อยนะซึ่งก็เป็นเอฟเฟกต์ที่อ้างอิงถึงการ์ดเวทมนต์เมื่อกี้ได้ค่อนข้างดีครับผมพลังโจมตีเพิ่มเจ็ดร้อยเท่ากันเป๊ะเลยและมาต่อที่เอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบหนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่บน field ณตอนนั้นนะครับก็เอาการ์ดใบนี้ไปสวมเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นแหละครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นเนาะโดยที่ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดเวทมนต์กับดักที่ติดคำว่าซาลามันดราจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้หนึ่งใบซึ่งคำว่าซาลามันดราก็จะพูดถึงการ์ดเวทมนต์ใบเมื่อกี้ด้วยนะครับที่เป็นการสวมใส่เนาะแม้ว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยจะไม่ได้มีการพูดถึงตัวอัศวินอัคคีแต่อย่างใดเลยก็ตามครับทีนี้ไอตัวซาลามันดราตัวนี้นะครับมันมีเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นด้วยครับผมมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมมังกรเพลิงประจันบานครับมังกรเพลิงประจันบานเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุไฟเผ่ามังกรเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย นะครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่ามังกรหนึ่งตัวฟิวชั่นกับมอนสเตอร์เผ่านักรบที่เป็นธาตุไฟหนึ่งตัวนะครับแหมมอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุไฟก็คงไม่พ้นแถวๆอัศวินอัคคีนี่แหละนะดีแค่ว่ามันมีอัศวินเพลิงฟ้าแล้วมีอัศวินอัคคีประจันบานแล้วนะครับก็สามารถอัญเชิญฟิวชั่นได้โดยที่ว่าไม่ต้องหวังพึ่งตัวอัศวินอัคคีจาก Extra Deck ขนาดนั้นครับซึ่งมอนสเตอร์ตัวนี้ก็มีลักษณะเป็นมอนสเตอร์สวมใส่นะครับก็คือว่าเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบที่เป็นตัวฟิวชั่นหนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่เนี่ยเอาการ์ดใบนี้ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น เจ็ด ร้อย นอกจากนั้นแล้วในหนึ่ง Battle Phase มันยังสามารถโจมตีได้ สอง ครั้งนะครับเออก็เป็นมังกรเพลิงซาลามันดราที่อัปเกรดขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่แปลกอะไรเนาะที่ว่าเอฟเฟกต์มันก็จะสามารถเสริมความแกร่งให้กับตัวมอนสเตอร์เผ่านักรบที่เราเอาไปสวมใส่ได้นั่นเองครับอันนี้จะพูดถึงอีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นอัศวินอัคคีที่ยังไม่หมดนะนั่นก็คืออัศวินอัคคีขั้นสุดยอดครับอัศวินอัคคีขั้นสุดยอดเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุไฟเผ่านักรบเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย นะครับโดยการ์ดใบนี้เกิดจากการฟิวชั่นของอัศวินอัคคีบวกกับตัวมังกรเพลิงประจันบานหรือก็คือไอตัวเมื่อกี้นะครับโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับก็คือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปแล้วก็มอบความเสียหาย ห้าร้อย point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ์ดสวมใส่ติดอยู่ด้วยเนี่ยเอฟเฟกต์นี้จะสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นอกจากนั้นแล้วเวลาที่การ์ดใบนี้ทำการ battle นะครับในช่วง damage step นะครับเราสามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ให้เป็น สอง เท่าได้ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากๆเนาะแต่ว่ามันก็ต้องตามมาด้วยข้อเสียว่าถ้าเราใช้การโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของการ์ดใบนี้เป็น สอง เท่าปุ๊บในช่วง end phase การ์ดใบนี้จะต้องถูกทำลายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นการ์ดที่ออกแนวเหมาะในการโจมตีเผด็จศึกอะไรก็ว่ากันไปเนาะตัวซาลามันดราก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยังไม่หมดครับผมมีการ์ดเวทมนต์กับดักที่อาจจะพูดถึงในการ์ดบางใบเมื่อกี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวซีรีส์ของอัศวินอัคคีก็ยังมีการ์ดเวทมนต์ให้เราได้พูดถึงกันนะครับเริ่มที่การ์ดเวทมนต์ใบแรกนะครับการ์ดใบนี้ผมเคยทำใส่ไว้ในการ์ดชื่อท่าไม้ตายแล้วเนาะดาบอัคคีพิฆาตนั่นเองครับซึ่งก็เป็นชื่อท่าไม้ตายของอัศวินอัคคีเนาะเมื่อเรามีการใช้งานเสร็จแล้วเลือกใช้งานหนึ่งในสามเอฟเฟกต์ดังนี้เลยครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือเอาการ์ดจากใน deck ของเราเป็นการ์ดใดก็ได้ที่มีการเอ่ยถึงตัวอัศวินอัคคีนะครับยกเว้นการ์ดใบนี้เองนะก็เอาการ์ดที่เราเลือกหนึ่งใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือหรือเราจะเลือกใช้งานเอฟเฟกต์ที่สองนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่เป็นเผ่านักรบธาตุไฟของเราถูกประกาศโจมตีปุ๊บเราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบบน field แล้วก็ทำลายทิ้งไปได้หรือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่สามนะครับถ้าหากว่ามอนสเตอร์อัศวินอัคคีของเราหรือตัวที่มี text card พูดถึงอัศวินอัคคีตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลไปได้ซึ่งใดๆก็ตามแล้วนะครับการ์ดเวทมนต์นี้ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันที่ก็สามารถพลิกแพลงได้สามสถานการณ์ตามที่ได้เล่าไปในสามเอฟเฟกต์เมื่อกี้นะครับก็ไปจัดการเลือกสรรวิธีการใช้งานกันได้ตามสะดวกเลยครับและการ์ดเวทมนต์ใบต่อมานะครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่าซาลามันดราฟิวชั่นครับซาลามันดราฟิวชั่นเป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่นะครับซึ่งการ์ดใบนี้สามารถสวมใส่ให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุไฟเมื่อสวมใส่เสร็จแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเจ็ดร้อยนะครับแหมไอพลังโจมตีเจ็ดร้อยที่เพิ่มขึ้นนี้ก็คืออ้างอิงไอซาลามันดราไอตัวที่เป็นการ์ดสวมใส่เบื้องต้นนั่นแหละนะโดยซาลามันดราฟิวชั่นนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันสวมใส่อยู่กับมอนสเตอร์ตัวไหนและมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือจะถูกทำลายจากการต่อสู้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำลายการ์ดใบนี้แทนลงไปได้นะนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ไปสวมใส่อยู่กับมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เราควบคุมอยู่นะขณะที่สวมใส่นั้นเราสามารถเลือกอัศวินอัคคีหนึ่งตัวหรือเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่มีการพูดถึงอัศวินอัคคีก็ได้นะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นหนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field แล้วก็เอาการ์ดใบนี้โยกไปสวมใส่ให้กับการ์ดใบนั้นได้เลยครับโดยการอัญเชิญอันนี้ก็คืออัญเชิญจาก Extra Deck นะครับแล้วก็ให้นับว่าเป็นการอัญเชิญฟิวชั่นนะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คืออาณาเขตดาบอัคคีครับ อาณาเขตดาบอัคคีเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่านักรบธาตุไฟลงมาบน field แบบปกตินะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ในระหว่างการอัญเชิญนั้นมาได้นะครับส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาก็คือ turn ละครั้งเราสามารถเอาการ์ดมอนสเตอร์หนึ่งใบจากบนมือของเราหรือจะเป็นตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ส่งลงไปสุสานนะครับหลังจากนั้นอัญเชิญอัศวินอัคคีจากใน Extra Deck ลงมาได้หนึ่งตัวนะครับซึ่งอันนี้เหมือนมันเขียนว่าเป็นอัศวินอัคคีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นไอตัวที่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย เนาะไอตัวอัศวินอัคคีขั้นสุดยอดที่พลังโจมตี สองพันแปดร้อย ไม่น่าจะอัญเชิญได้ด้วยเอฟเฟกต์นี้นะโดยอัศวินอัคคีที่อัญเชิญลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้ก็ให้นับว่าเป็นการอัญเชิญแบบฟิวชั่นเนาะส่วนเอฟเฟกต์ต่อมานะครับก็คือ turn ละครั้งถ้าหากว่ามอนสเตอร์มีการประกาศโจมตีเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบหนึ่งตัวบน field ของเรานะครับมอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยพลังโจมตีจะลดลง หนึ่งพัน point ไปจนกว่าจะจบ turn แต่ทีนี้ใน turn นั้นเองมอนสเตอร์ตัวอื่นๆที่เราควบคุมนอกจากตัวที่เราเลือกนะครับพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน point แทนครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบสุดท้ายนะครับผมระบำดาบอัคคีครับระบำดาบอัคคีก็เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field นะครับเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์อัศวินอัคคีหรือเป็นตัวที่มี text card พูดถึงอัศวินอัคคีก็ได้นะเลือกจากใน Extra Deck โดยเป็นตัวที่มีเลเวลเจ็ดหรือต่ำกว่าเอามอนสเตอร์ฟิวชั่นหนึ่งตัวนั้นอัญเชิญลงไปบน field ของเราแบบพิเศษในสภาพตั้งป้องกันนะครับส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาของการ์ดใบนี้ก็คือว่าในช่วง Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถที่จะ remove การ์ดใบนี้จากสุสานออกนอกเกมไปนะครับหลังจากนั้นให้สังเวยมอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่หนึ่งตัวบน field นะครับหลังจากนั้นอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ชื่ออัศวินอัคคีหรือเป็นตัวที่มี text card พูดถึงอัศวินอัคคีก็ได้ครับอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นแบบพิเศษลงมาบน field ของเราโดยเป็นการอัญเชิญจากใน deck หรือจาก Extra Deck ลงมาก็ได้โดยแต่ละเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับการ์ดอัศวินอัคคีและการ์ดที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกันหลายใบเลยเนาะสำหรับการ์ดที่เอามาคุยในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างมีใครสนใจอยากจะจัด deck อัศวินอัคคีนู่นนี่นั่นไปเล่นบ้างอะไรเงี้ยนะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับซึ่งการ์ดที่มีการอัปเกรดของพวกอัศวินอัคคีหลายๆใบเนี่ยมันก็เพิ่งมาช่วงประมาณต้นปีนี้เองนะครับก็ยังถือว่าเป็นการ์ดใหม่อยู่เนาะใครที่เคยลองเอาไปเล่นแล้วไป combo แล้วอะไรแบบนี้นะครับมีวิธีการเล่นอะไรยังไงแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ